พญาน้อยได้ฟังคำแม่นมว่าดังนั้นก็ตรัสว่า อันแม่นมรักข้า ข้าก็คิดจะรักแม่ดุจเดียวกัน จึงให้หาแม่มาทางนี้ก็หวังจะแจ้ง ไอ้มูลาวจึงบอกความแก่พระมหาเทวีและสมิงราหูทำชู้ แล้วก็คิดอ่านให้กับพญาน้อยแจ้งทุกประการ จึงบอกว่าพระองค์เร่งลำพึงจงหนัก ครั้นแล้วมุอายลาวก็ลาไป ตั้งแต่วันนั้นมาพญาน้อยหาไว้ใจไม่ ครั้นอยู่มาสมิงลาหูจะไปเที่ยวเล่นทุ่งมาชวนพญาน้อย พญาน้อยก็บอกว่าข้าไม่สบายพี่ไปก็ไปเถอะ ถ้าพี่ไปได้ ฝักบัวเง่าบัวก็มาฝากเขาบ้าง สมิงลาหูก็ชวนพญาน้อยพญาน้อยก็ไม่ไป แล้วสมิงลาหูก็กลับมาบ้าน อยู่มาสมิงลาหูก็มาชวนพญาน้อยไปไหว้พระอีก พญาน้อยก็บอกว่าไปก่อนเถอะ วันอื่นข้าจะไป แต่ละแม่เท้าจึงบอกกับพญาน้อยว่าสมิงลาหูชวนไปทางนี้คิดจะทำร้ายพระองค์ดอก อย่าไว้พระทัย พญาน้อยบอกว่าข้ารู้แล้ว ครั้นอยู่มาสมิงลาหูมาชวนพญาน้อยไปไล่เนื้ออีกครั้งหนึ่ง พญาน้อยก็บอกว่าช้างม้าไม่มี จะขอยืมช้างพี่ขี่ไปสักตัว สมิงราหูก็เอาช้างพังหางด้วนมาให้แก่พญาน้อยตัวหนึ่ง แต่ละแม่เท้าจึงว่าสมิงราหูมันคิดจะทำร้ายพระองค์อยู่แล้ว ทำไมจึงจะไปกับเขาด้วย พญาน้อยจึงว่าแก่แต่ละแม่เท้าว่าสมิงราหูมาชวนข้าหลายหนแล้ว จากมิไปก็มิควร จำจะไปด้วยสักครั้งหนึ่งแต่ว่าข้าไปถึงกลางทางจะให้คนไปบอกว่า ลูกข้าเจ็บข้าจะกลับมา พญาน้อยกับสมิงราหูก็เลยพากันไป ครั้นไปถึงประตูเมืองพญาน้อยก็เห็นช้างกันพิลุม ของสมิง อายพระ ดาย พญาน้อยจึงว่าแก ไอ้มกตะนายช้างว่า กูจะเอาช้างตัวนี้ไปหน่อย มกตะนายช้างก็จึงทูลว่า ข้าพเจ้ากลัวสมิงอายพระดาย ลุงของพระองค์ พญาน้อยจึงใช้มอน ให้ไปหาสมิงพระอายพระดาย ขอยืมช้างพรายกันพิรุม ไปไล่เนื้อหน่อยหนึ่ง สมิงอายพระดายก็ยอมให้ พญาน้อย ก็เทียม ช้างตัวนั้น เข้าริมพายกันพิลุม แล้วก็ขี่ ช้างพลายกันพิลุมไป และสมิงลาหูก็ขี่ช้างพลายเดินกันไปก่อน พญาน้อยขี่ช้างพลายกันพิลุมตามไป ครั้นไปถึงกลางทาง ไอ้ท้าวกุลก็บอกว่า พ่อลาวแก่นท้าวมีอันป่วยหนัก ขอเชิญพระองค์เสด็จกลับไปก่อน พญาน้อยก็จึงบอกกับสมิงลาหู แล้วก็กลับเข้าเมือง แต่สมิงลาหูนั้นไป ครั้นกลับเข้ามาสมิงลาหูก็ถามว่า พ่อลาวแก่นท้าวป่วยเป็นประการใด พญาน้อยบอกว่าหายแล้ว ครั้นอยู่มาได้อีกสามวัน พระมหาเทวีกับสมิงลาหูก็คิดการใหญ่หลวงขึ้น ชาวเมืองทั้งปวงก็พูดกัน กิตติศัพท์แจ้งไปถึงพญาน้อย พญาน้อยก็สะดุ้งพระทัย จึงไปหาพ่อมอญเข้าไปปรึกษา บัดนี้เขาคิดการใหญ่หลวงกันแล้ว ผู้คนเราก็น้อยทำการอะไรก็ไม่ถนัด จำเราจะออกไปเล่นคลีณที่วัด พระมูเตาเนืองเนือง จะได้ซ่องสุมผู้คนคิดทำการต่อไป ครั้นคิดกัน ไปออกแล้วก็ว่าไปเล่นคลีกันอยู่ ที่วัดเล่นคลีอยู่เนืองเนือง ครั้นอยู่ต่อมาพญาน้อยก็ออกไปณวัด นั่งดูคนตีคลีอยู่ เหลือบไปเห็นตาปะขาวคนหนึ่ง เดินมาที่ลานพระมูเตา พญาน้อยเห็นประหลาดก็เดินเข้าไปหาแล้วก็ถามว่าท่านมาแต่ใด ตาปะขาวผู้นั้นก็บอกว่ามาแต่ทิศตะวันตก อยู่ที่ป่าโครธาราม บัดนี้ปรารถนาใครจะพบลูกพระเจ้าช้างเผือกสักหน่อยหนึ่ง พญาน้อยจึงถามว่า ท่านจะสนทนาด้วยกิจอันใด ตาปะขาวนั้นผู้นั้นก็บอกว่า ข้าพเจ้าหวังจะบอกเนื้อความลูกพญาช้างเผือกให้ทราบ ถ้าลูกพระเจ้าช้างเผือกปรารถนาจะเอาราชสมบัติในเมืองพระโคแล้ว ก็ให้ไปรักษา ปัญจจางขิกศีล แล้วก็จงไปทางทิศตะวันตก จะได้พบกัลยาณมิตร เป็นบุรุษ อากุม ดุมพีผู้หนึ่งอยู่ในบ้านพระราคา เป็นข้า พระเกศธาตุ อยู่ณที่เมือง ตะเกิง ผู้นั้นมีปัญญาสุขุม และจะเป็นครูของพญาท้าว รู้จบไตรเพศและบุรุษผู้นั้นเกิดวันอังคาร อายุได้สิบหกปีแล้ว ผู้นั้นน่ะจะกล่าวเป็นปริศนาไว้สามบท ถ้าบพิตรแก้ปริศนาสามบทได้ ผู้นั้นจะได้เป็นคู่คิดกับพระองค์ พระองค์จะเป็นใหญ่ในรามันทั้งประเทศ จะได้ยกย่องพระพุทธศาสนา พระองค์จะได้ เอ่อ จะช่วยจัดการทุกอย่าง ว่าแล้วก็อันตรธานหายไป มัน เฉพาะพระเนตรพญาน้อยเท่านั้น เมื่อตาปะขาวหายวับไปทันทีก็เกิดแผ่นดินไหว และมังโยธยาคนหนึ่ง ชื่อว่ามังตะราว อยู่ด้วยกับพญาน้อย พญาน้อยก็จึงบอกว่า ซึ่งตาปะขาวหายไป เกิดมหัศจรรย์แผ่นดินไหวครั้งนี้ ชรอยเทพยดาจะบอกเหตุอะไรกับเรา ให้กลับเข้าไปในเมืองพระโคแต่งเครื่องบูชา พญาน้อยก็กลับเข้ามาในเมือง จัดแต่งเครื่องบูชาพระพุทธเจ้าหนึ่งที่ บูชาเทพยดาหนึ่งที่ แล้วก็จึงให้ไปหามะสอดมา ใช้ให้มะสอด เอ่อไปดู ข้าพระที่เมืองตะเกิง ซึ่งอยู่ณ บ้าน พระราคา แล้วก็จะ พูดจาเป็นปริศนาประการใดบ้าง ถ้าพบคนผู้นั้น จำ จำตัวไว้ให้แน่นแล้วจดหมายปริศนามามาหาข้า มาสอดรับคำพญาน้อยแล้วก็ ลามาบ้าน และมาสอดก็ไปอยู่ที่บ้านมาสร้อย ซึ่งอยู่บ้าน บ้าน พระราคา ระยะทางหนึ่งครึ่งวัน มาสอดก็ไปฟังคำปริศนาตามที่พญาน้อยสั่ง ครั้นมาสอดมาถึงบ้านพระราคา เห็นมะอนันต์ กับนายบ้าน มัธยันตะโกงชนไก่กันอยู่ใต้ต้นไทร แทบคันสะ ริมทางเดิน มาสอดเข้าไปหยุดอยู่ พอพระสามเณรพุทธยานผู้มีปัญญาเดินมา มะอนันต์นายบ้าน เห็นเข้าก็จึงถามว่าเจ้าสามเณรจะไปไหน สามเณรพุทธยานก็จึงบอกว่า ท่านสมภารใช้ให้ข้าไปดูโยมป่วยนายบ้านจึงว่ากับสามเณรว่า ข้าจะไปเยือนด้วย ได้หรือเปล่า ถ้าเจ้าสามเณรไปแล้วกลับมาบอกอาการไข้แก่ข้าสามเณร พุทธยานก็ไปดูโยมแล้วก็กลับมา มะอานันต์นายบ้านก็จึงถามว่าโรคโยมเป็นประการใด สามเณรก็บอกเป็นปริศนาว่า จะเป็นราหูก็ใช่ จะเป็นตัวคะก็ใช่ ไอ้ครั้นจะว่าแน่ลงไปข้างไหนก็กลัวจะเป็นเท็จ เหมือนโยมไถนามาถึงคันนา แล้วก็กลับมาสอยผลพุทราอ่อนลากข้าง และโรคโยมป่วยนั้น มันเป็นเหมือน รูปบอกไว้ดังนี้ คนทั้งปวงได้ฟังสามเณรก็ไม่เข้าใจหัวเราะเยาะเล่น ฝ่ายมะอนันต์นายบ้าน คือจึงว่าแก่คนทั้งปวงว่า สามเณรองค์นี้มีปัญญาเรียนคัมภีร์จบไตรเพท หาผู้ใดเสมอไม่อย่าประมาท ครั้นมาสอดได้ฟังสามเณรว่าไว้เป็นปริศนาลึกลับประหลาดนัก คนทั้งปวงหารู้ไม่ มาสอดก็จำตัวสามเณรไว้แล้วก็จดหมายปริศนากับประตูพญาน้อยพญาน้อยก็จึง ให้พาเอาตัวมาสอดไปยังณพระมุเตา และกราบนมัสการพระมุเทาและอธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าได้เป็นใหญ่ครอบครองอาณาประชาราษฎร์ในเมืองพระโคแล้วไซ เดชะคุณพระศรีรัตนใจ เจ้าขอให้เทพยดาทั้งปวงดลใจให้ข้าพเจ้าแก้ปริศนานี้ออกมาด้วยเถิด พญาน้อยก็จึงดำริแจ้งในอัตถปริศนา ซึ่งพระสามเณรพุทธญาณว่ามานั้น ซึ่งว่าจะเป็น อักขระอักษรคะก็ใช่ จะเป็นราหูก็ใช่ สามเณรว่าดังนี้ เป็นอัตถปริศนา เห็นจะเป็นแก่ตัวเลขแปด และด้วยตัวเลขแปดข้างรามันนั้น มันเป็นรูปอักษรคะ สามเณรจึงว่าจะเป็นคะก็ใช่ จะเป็นราหูก็ใช่ ข้อซึ่งสามเณรจะว่า เป็นแน่ ก็โกว่าจะเท็จนั้น ก็ด้วยอาการ ของโยมสามเณร ป่วยมานั้นยังกำหนดไม่ได้ จึงเปรียบเสมือนตัวเลข และอักษรคะ ซึ่งว่าไถนามาถึงคันนาแล้ว กลับวัวมานั้น ฝ่ายลามัน ขับวัวมาก็บอกว่าอาแซ ข้อซึ่ง ว่าสอยพุทราอ่อนลากข้างนั้น ก็ได้แก่ตัว อมารามันลากช้าง พญาน้อยจึงเอาอักษรสามตัวมาผสมกัน เข้าเป็นคำว่า อาแซ และอธิบายว่าโยมสามเณรจะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้ พญาน้อยก็ให้มาสอดไปดูโยมสามเณร สามเณรจะตายในวันนี้ก็ต้องปริศนาที่พญาน้อยแก้ พญาน้อยกลับมาทูลแก่ มาสอดกลับมาทูลแก่พญาน้อย พญาน้อยก็นิ่งไว้ในพระทัย ครั้นอยู่มาสามเณรพุทธญาณ เอ่อ อันนั้น มารดาเขาเป็นม่าย เป็นหนี้มางาวรอดในบ้าน อยู่เป็นดีบุกเจ็ดสิบช่าง สามเณรมีพี่ชายคนหนึ่ง ฟังคำเมีย หนีมารดาไปหาเลี้ยงหาอยู่เลี้ยงมารดาไม่ ฝ่ายมางาวรอด จึงให้เกาะ เอามารดาสามเณร ไว้เป็นทาสแทนดีบุก สามเณรคิดกตัญญูต่อมารดา ว่าไปเป็นข้าของ้าวมารอด มีความรำคาญใจ ก็จึงความ ไปแจ้งแก่พระสังฆราชผู้เป็นอาจารย์ ว่ามารดาข้าพเจ้า เป็นข้ามะงาวรอด มะงาวรอดเอาตัวไปไว้ใช้ ข้าพเจ้าขอสึกไปให้มะงาวรอดใช้แทนมารดา พระสังฆราชจึงว่าแก่สามเณรว่าเจ้าเณรมีปัญญารู้ไตรเพศข้าเอ็นดูนัก ไอ้ข้าจะห้ามเจ้าเณรไว้ ทรัพย์สิ่งของก็ไม่มีที่จะให้แก่เจ้าเณร จงแทนคุณมารดาไปเถิด สามเณรก็ลาพระสังฆราชสึกออกไปแล้วก็จึงเรียกว่ามังกันจี ไปรับใช้แทนมารดา ครั้นอยู่มา มังงาวรอด ก็ให้มังกันจี คุมเด็ก ไปเลี้ยงวัวณที่ทุ่งนา ขณะนั้น พญาน้อยก็ให้มาสอดมาฟังปริศนาอีกครั้งหนึ่ง ครั้นมาสอดลงมาถึงสามเณรก็ไม่พบสามเณร มาสอดก็สืบรู้ ว่าสามเณรสึกออกไป ไปเป็นทาสใช้แทนมารดา อยู่ด้วยกับมังงาวรอด มาสอดก็จึงตามไปพบมังกันจี เลี้ยงวัวอยู่กับหมู่เด็กบนต้นไทร มาสอดก็นั่งคอยดูอยู่ที่นั่นพอบุตรมังงาวรอดมาถาม มังกันจี ว่าวัวหายไปไหนมังกันจีก็บอกเป็นปริศนาว่าข้าขึ้นไปบนต้นไม้ ก็ จึงไม่ได้เห็น ถ้าไม่เห็น บุตรมังงาวรอดก็ฟังมังกันจีว่า ดังนั้น ก็รู้ว่ามันเป็นปริศนา ก็ไม่สงสัยอะไรอยู่ ฝ่ายมาสอด ได้ฟังมังกันจีว่าปริศนาเป็นจดหมาย เอาปริศนานั้นมาทูลพญาน้อย ว่าสามเณรพุทธยานบวชเป็นปริศนาในครั้งก่อนนั้น บัดนี้ สึกออกจากเณร ไปเลี้ยงวัว แล้วก็ มังกันจี ก็เอาปริศนาไปทูลพญาน้อย พญาน้อยได้ฟังปริศนาแล้วก็แก้ปริศนา ว่าขึ้นไปบนต้นไม้จึงไม่เห็น ชะลอยต้นไม้นั้นจะต้องมีโพรงมีอสรพิษอยู่ เมื่อขึ้นไปไม่เห็นงู เห็นแต่วัวปริศนาก็จึงว่าไม่เห็น แล้วก็ แลว่าถ้าเห็นก็เหมือนไม่เห็น เมื่อแรกมังกันจีขึ้นไปดูบน ต้นต้นไม้ เห็นงูก่อนแล้วจึงบอกว่าไม่ได้เห็นวัว ก็จึงได้กล่าวปริศนาว่า ถ้าเห็นแล้วไม่เห็น พญาน้อยแก้ปริศนาก็จึงอธิษฐานอยู่ในพระทัยว่า ถ้าได้เป็นกษัตริย์สืบไป ปริศนามังกันจี ซึ่งว่านี้ก็แก้กันให้ถูกเถิด พญาน้อยจึงให้มาสอดไปดูที่ต้นไม้นั้น พญาน้อยก็เห็นงูเห่าในโพรง ก็จึงกลับมาทูลพญาน้อย มีความยินดีนัก